สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้เราก็สิมาขุดแปลงผักกันนะคะ จะปลูกหอมค่ะ มาอยู่เฮือนนี่ได้เวียกหลายค่ะจ้าพี่น้อง
โคตร โคตรหน้า
มาอยู่เฮือนเวียกหลายค่ะ มีแนวเฮ็ดซุมื้อจักเฮ็ดอิหยังต่ออิหยัง นี่ค่ะ
คนเขาบอกยังก่อน
ฮะ
คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก ยังก่อน
<laughs> คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากว่าซั่น <laughs> เออ มันก็แม่นอีหลีแหละ
ขี้เกียจอยู่ไหนก็สบาย
แม่น
โอ้แต่เราใครขยันนี่
<laughs>
ลำบากคู่มือ
บ่น่าจะขยันเลยเนาะบ่น่าเกิดมาเป็นคนขยันเลยว่าติ
คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก
นี่ค่ะ พอดีมาไถไว้นะคะ ไถโพนนาไว้
คนหน้าพัก
สิปลูกต้นหอมค่ะ เอาต้นหอมมาปลูก
แปลงผักก่อนครับ
เบิ่งหม้องหม้องหว่านรอบสอง <laughs> ข้าวกำลังเกิดน้อยๆขึ้นแหน่บ่แน่ค่ะ เพราะว่าหว่านอีกน้ำก็มาลงอีกคือเก่าฝน
ถึงยศ
ฝนตกมาลงคือเก่า
ตั้งเขียวนะ
ลองเบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่ อันนี้เป็นบรรยากาศทุ่งนานะคะ
แดงเนี่ยมึง
บรรยากาศทุ่งนาค่ะ มาช่วงบ่ายแล้วค่ะ บ่ายสองบ่ายสามแล้วก็สิแดดๆแหน่จักหน่อยค่ะ
ตอนเช้าไปสูบน้ำออกจากหน้า
ตอนเช้าไปสูบน้ำออกจากนาค่ะ ตอนบ่ายก็เลย มาขุดแปลงผักค่ะขุดให้มันตรงๆเด้อ รู้สึกว่าสิเซ
ลงอยู่
ขุดแล้วขุดมันเซไปเรื่อยนี่
ตามหรอก
นี่ค่ะ แล้วขุดขุดแปลงผักได้สิเอาต้นหอมมาปลูกค่ะ
แล้วรับน้ำมาหลับเนี่ย
เอาต้นหอมมาปลูกไว้อยู่นาค่ะ ปลูกไว้ถ้าเอาพันธุ์มันค่ะ ก็เลยมาปลูกอยู่นี่ อยู่บ้านก็บ่มีหม้องปลูกแล้วจะปลูกหยังต่อหยังหลายอย่างค่ะ มันบ่มีหม้องปลูก ปลูกอัญชันแหน่หยังแหน่ วันนี้ก็ถ้าปลูกอะมันสิบ่มีหม้องตากข้าวเด้อค่ะ ก็เลยมาปลูกไว้อยู่นาค่ะ เดี๋ยวเวลาหน้าแล้วข้าวหาหม้องตากข้าวบ่มี เลยต้องมาปลูกไว้อยู่นี่ บรรยากาศดีค่ะ อยู่ทุ่งนา
แห้งเลยครับ
แดดทั้งแดดทั้งลม แต่ดีอยู่ที่มันมีลมเนาะ
สู้ครับ
สู้ไหม
สู้ครับ
<laughs> อุ๊ย
ต้มแห้ง
เอาคืออ้ายคือบ่เฮ็ดมาสูตร
พอดี ไว้เจ้าของบอกแบบบอกว่า
เอาเอาส่ำนี้บ่ ไม่เขาบอกว่าความยาวเท่าไหนก็เอาเท่านั้น ก็ให้มันมาถึงนี่เลยไง
นี่ไม่ได้หรอกยากเยอะ
ไม่ไม่ได้เอาอันนี้ อันนี้ยาวมาถึงนี่ไง ตามเพื่อนมันนะเออ
ไม่ใช่หรอ
ใช่ อันนั้นก็ให้มันอยู่แค่นั้นแหละ
มันยากเยอะ
อืม คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก <laughs> เออ ขยันนั่นแหละดีแล้วจะได้มีกินแม่นบ่
ขยันตามเอง
หยุด <laughs> มาขุดมาขุดมา เออ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ มาถึงนี้แหละพอแล้ว เดี๋ยวตรงนี้มันเอาไว้ปลูกต้นอื่น โง่ก็จะของ <laughs>
โง่
เออ ได้อยู่ได้อยู่ไปเถอะ ไม่เป็นไรเราทำตามมันนั่น
เดี๋ยวไม่ แต่โง่แน่อยู่
<laughs> วันนี้ค่ะ <laughs> วันนี้หลายเติบ
บ่ได้ตีเส้นเนาะ
<laughs> เอาแต่ละเมนมาวัดติละ
มาเส้นมาสูงเลย เป็นนี่
บ่แล้ว อันบ่เคยได้เฮ็ดก็ได้เฮ็ดเบิดบ่ เออสิได้รู้
ตัวอย่าง
เป็นลูกชาวนาก็แบบนี้แหละ ลูกชาวนาเราก็ทำแบบนี้แหละค่ะ ว่ามันได้เกิดมาเป็นลูกคนรวยเนาะ ยามใดบุพ่อกับแม่สิบอกว่า ยามใด
มันจะได้ความจริงไหมเถอะ
พ่อกับแม่เจ้าสิเฉลยความจริงว่าเจ้าเป็นลูกเศรษฐี <laughs> ฮะ
ไปทาจนสี่สิบกว่าปีอะ
ถามว่าจนสี่สิบกว่าปีแล้วยังบ่ทันเฉลยอยู่
สี่สิบกว่าปีแล้วท่านบอกอยู่
มาปลูกหอมกันนะคะ นี่ค่ะหอม อันนี้คือตัดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ผมเป็นแถว
ปลูกไว้ถ้าเอาพันธุ์มัน แม่นบ่ ปลูกไว้ถ้าเอาพันธุ์มันค่ะ <laughs>
เอาแนว เอาพันมัน เอาแนวเอาพัน
ปลูกไว้ถ้าเอาพันธุ์
เอาพันเอาแนวมัน มันตรงแถวเพิ่นที่ล่ะ
ก็มันก็ตรงอยู่นี่ไง
นี่ มันจะขีดให้
เออ ปลูกไป เอา
จะปรับดินให้ก่อน
เอา แดดมันมาทางพี่บ่ แดดมันมาทางพี่ มืดบ่
บ่มืดหรอกแจ้ง
มันต้องกระตั้ง
แดดออกมาก็แจ้ง
ไม่ตรงเหรอ มาปลูกต้นหอมกันค่ะ มาปลูกหัวหอมบ่แม่นต้นหอม เนี่ยค่ะ นานผักที่ขุดแปลงไว้นะคะ
นี่แล้ว
ก็จะมาทำการปลูก
ช่วงเย็นๆแดดไม่แรง
แดดเปรี้ยงอยู่จะมาแดดไม่แรงอะไร
แดดแรงว่า เสียงนี้
แดด แดดตอนแรกมันก็บ่ร้อนส่ำแดดตอนเที่ยงแม่นบ่ ทางใดดี <laughs> ทางนี้ค่ะ เอายับไป เอาแม่ มันหนานใหญ่โพด
ก็ดีนะ ไม่ขีดร่องเลย
เฮ็ดมาดีๆเนาะ
ดินมันเสมอกัน
มาปลูกหอมกันค่ะ
ไม่ถ้าปรับดิน
หอมอิหยังนี่หอมแดงบ่ หอมแดง ปลูกไว้เอาพันธุ์มัน
หอมแดง
หอมแดงสิหอมแดงอิหยัง
ง่ายครับ
เอาไม่ได้ปลูกง่ายอย่าง เสียบเอาเสียบเอา
ดินไถไปแล้ว
แป๊บเดียว
นี่เดี๋ยวตรงร่องมันเลย
นี่ กำหัว
อย่าอย่าเราเด็ดนี่แถวมันแม่เราปลูกไว้
เอาตลับเมตรมาวัดบ่
มา
จะได้ตรง
เห็นบ่แถวมันเนี่ย
ไอ้ตากเองหรือเปล่า
อ๋อนี่เห็นบ่นี่ดินไถเอา
แม่นบ่ เอาพูดไปอ่ะสั่นกระปลูกไปสั่นน่ะ เออเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา เหยียบได้มือแหละมันขึ้นมือแหละ
มันฟาวมัน มันฟาวต้น
บ่มันขึ้นคือเก่าแหละเอาไว้ มันขึ้นหมดแต่ค่ะมันอยู่มันขึ้น มาปลูกหัวหอมไว้ถ้าเอาพันธุ์ค่ะ หอมแดง
โคตรหน้า
นี่เอ่ยจะคู่สองสามคู่ บ่หลายดอกนิดเดียว พอจะได้พันธุ์ เห็นบ่ ไปเกี่ยวหอม หอมแดงมาปลูกค่ะ อ่า บ่ฮ้อนปานใดดอกค่ะลมเย็น
ร่มมันในร่ม
ลม
นี่ไม่แรงไม่ร้อน
ไม่เรามาตอนบ่ายด้วยแหละมันก็เลยไม่ค่อยร้อน มาคาบอันนี้อันนี้หัวใหญ่ของแม่
แม่บอกว่าต้องแบ่ง
เอาแบ่ง
แม่บอกใส่เบิดเลย
หัวใหญ่บ่
แม่บอกว่าต้องแบ่ง
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตปลูกหอมต่อก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ